แล้วผมนายธิติสรร เขียวแดงวันนี้มาต่อวงจรหลายตำแหน่งแบบขนานครับ จากแหล่งจ่ายลมมายังข้อต่อรวมครับ
อันนี้ควบคุมหลายตำแหน่งใช่ไหม
จากข้อต่อรวมมายัง
แบบ
ขั้ว P 32แบบปุ่มกดกลับด้วยสปริงครับ จากข้อต่อรวม
เราทำนี้เลยอันนี้คือหลายตำแหน่ง
มายังข้อต่อรวมอีกอันหนึ่งครับ
ไม่อันไม่ถ่ายดูก่อนเลย
จากข้อต่อรวมมายังขั้ว P 32ปุ่มกดกลับด้วยสปริงครับ
มึงช่วยดูดิ
จากข้อต่อรวมครับ
หลายตำแหน่งแบบไหนมึงช่วยดิ
ไปยังขั้ว P 52 ครับ
ไอ้ตำแหน่งไม่มีเลยของกูอะดูแล้ว ไอ้ที่ถ่ายล่าสุดอะ ล่าสุดก็เอาไปกดนี่
จากขั้ว A วาล์ว 32ไปยัง
ก็ไอ้ เนี่ย
วาล์วลมเดี่ยวแกน X ครับ
ที่ให้มึงชอบผีชอบกินใช่ป่ะ กูได้มึงชอบผี ชอบแบบ เออชอบอันนี้ก็อันนี้
จากขั้ว A วาล์ว
เหลืออันนี้ไง
32ไปยัง วาล์วลมเดี่ยวแกน
ก็กู
Y ครับ
ล่าสุดก็คืออันนี้ไม่ใช่ใช่ไหม ล่าสุด
จาก
ไม่ใช่ไหม
แกน A วาล์วลมเดี่ยวครับ ไปยัง
อันนี้แหละตำแหน่ง
วาล์ว
ไม่ใช่
ขั้ว Z วาล์ว52ครับ จากขั้ว A วาล์ว52ไปยังกระบอกสูบครับ
เอ้ยเดี๋ยว
ขั้ว B
ไม่ใช่ไม่ใช่ นี่ไม่มีที่เพิ่มใช่ป่ะ อ๋อ
จากขั้ว B 52ไปยังกระบอกสูบครับ
ก็อันนี้แหละ
ขอบคุณครับ